นี่พี่น้อง อาจารย์สายฝนมนต์สว่างเพิ่นโพนบาขอบคุณหัวหน้า หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย รอติดตามฤดูกาลหน้า รับรองสนุกแน่นอนว่าสั่นพร้อมกับแคปแชท สนทนากับพี่บอยมาว่า พี่บอยพิมพ์มาว่าอาจารย์ครับดำเนินการเรื่องลำเลยด้วยครับ อาจารย์พิจารณาเลย ผมเป็นโตไล่แอนเป็นนางเอกพะนาวะพี่น้อง โอ้ย อะไรยังไงนี่ อะไรยังไงนี่ เออ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง จากปากของบอยกับซอกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ
แล้วก็เดือนเก้า
อืม
แต่เป็นนางเอกเด้นางเอกเกียมโกงไหม
อืม
อันนั้น บัดเนี่ย
อยากเล่น
ที่แรกนั่นที่ให้ที่ให้บ่ให้ได้มีลูก
อาจารย์แต่งแต่ง แต่งประมาณบ่
พญาที่บ่ให้มีลูก
บ่เกินสิบสองฉากนะครับ
แล้วบัดนี้อยากได้ลูก อยากได้ลูกหาหมอมันเป็นหยังจึงบ่มีลูกอยู่กันมาเป็นหยังจึงบ่มีลูกจังหาลูกยากแท้มันบ่แม่นเป็นช่วงเป็นหยังตีจังสี่ประมาณนี้นะ
อืม
มันนี่ก็เลยไปขอ ไปขอไปขอนำมันนั้นที่ว่าบุตรบดาขอนำศาลพระภูมิศาลหยังเขาก็เฮ็ดไปนั่นล่ะ
อืม
ไปขอมาแล้วมันมาเกิดมันเกิดตรงกับวันปีขานวันอังคารเดือนเก้า นางเอกพันเป็นมือแข็งมือเป็นคนใจร้อนนะไหม
อืม
แต่ว่าผู้พระเอกเนี่ยเป็นเป็นคนใจเย็นนะสินะ
ครับ
ไอ้นางเอกเนี่ยเป็น คล้ายๆกับว่า
เป็นโกงเป็นโตเดินเรื่องเลยเออ
เป็นลูกของชาวบ้าน เออเป็นเป็นลูกของชาวบ้านเป็นกึ่งของ
เป็นเป็นลูกชาวบ้านเขาเขามาป่วนอยู่ในวังว่าติ
เมียนเป็นลูกของชาวบ้านเนี่ยแต่ว่าที่ไหนมาเป็นตำแหน่งมเหสีมาเหเป็นเป็นชายาได้จังไดเพราะว่ามันดวงมันแข็งอะนะ
อืม
เลยมาได้กับปานนี้นะ ที่จริงน่ะนะอันนั้น อยากให้มันกินเหล้าจักหน่อยแบบว่าติดเหล้าติดยาบัดนี้เข้าในเมืองมาก
นะ เออ นั่นแหละครับอาจารย์พิจารณาเลยพี่แดงพี่เล็กแม่เพ็ญก็อยู่คือเก่าพี่ธินกรไอ้แม่นวัชระต่ำสุภชัยต่ำสุภชัยครับปีนี้ก็เล่นแข็งเติบอยู่ใส่ได้อยู่ครับ น้องโมดน้องวีก็อยู่คือเก่า
มันสิเข้ากับชุดบ่นี่
อืม ก็มีแนนมีแนนมีน้องตายมี
คือเฮ็ดคักแท้
อัน
อย่าเฮ็ดคักหลายเด้อ ห่ามันได้รื้อ
น้องบีปารวี แม่นครับแนนแนนวัญญพรก็นั่นคือเก่าเออ อัน บ่ครับอาจารย์อาจสิแม่หญิงเราเออแม่หญิงก็สิมีต่ายมี น้องบี รุ่นรุ่นใหญ่เรายังอยู่ครบหมดล่ะครับ
มเหสีจั่งใด หนูเป็นสนม
อืมไอ้แดงไอ้เล็กแม่เพ็ญ ก็มีแอนคือคือผมนั่นว่าสิรำสองเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องหนึ่งก็สิเอาเรื่องเก่ามารำมื้อมื้อมื้อใดมื้อใดแอนมารับเชิญจั่งซี้คือคือปีหน้ามันสิเป็นงานเชิญแล้วต้องอยู่สอดแจ้งนะก็คือต้องมารำเรื่องนำหมู่เลยจั่งซี้แหมครับ แม่นลงเรื่องนี้เลยครับ แม่นครับ
แต่ก่อนลำอาจารย์ลำง่ายเดะ
ตายเด้โอ้อันแม่นแม่นให้ให้ให้แอนนี่ล่ะครับ อืมให้เลาเล่นแบบออกโกงๆแหน่ล่ะเพราะว่าเลาจริงๆแล้วเลาก็ <laughs> อืมอืมให้อาจารย์เฮ็ดการบ้านนั่นจินตนาการไปได้เลยเดี๋ยวมื้ออื่นผมโทรหาอาจารย์อีกพอดีว่ากำลังสิไปขึ้นเวทีนะครับอ๋อผมผมบอกอยู่ผมบอกน้องมันอยู่มันสิมาเอาชุดเอาหยังนำอยู่นั่นล่ะผมเลยว่าไปหาอาจารย์เด้อซั่นดอกอันจั่งซั้นล่ะครับอาจารย์เดี๋ยวพอดีผมกำลังสิแต่งหน้าขึ้นเวทีครับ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 สิได้แจ้งก่อนก่อนก่อนปิดวงคือให้ก่อนลำไปท่องอืมให้บทไปอีกเรื่องหนึ่งสิไปเล่นเรื่องไฟเรื่องปีแรกนั่นแหม
บท แม่
มีนางไฟ
คุณฝอยกับบักอีไฟแหม
อีไฟ ผู้ใดจะเป็นอีไฟ
เออไปคิดเบิ่งก่อนแต่เรื่องนั้นก็ดีเดะ
ต้องนั่ง แม่นเรื่องนั้น
แต่บอยบ่ได้เล่นเดะ
เชื่อว่าผู้เฒ่านางไห้อยู่อุบลนะพ่อแม่แม่ก็ไปผู้เฒ่าไห้
แต่เรื่องที่แบบว่าคนนั่นซังสุดคืออามันนี่
หัวคนผู้เฒ่าไห้ อามันนี่แหละคนสร้างคักอามันเนี่ยเล่นได้เล่นเล่นได้สร้างอีดี
ฮะ อิหยังก่อ
ไฟไฟแม่นบ่
เออไผก่อ
เด็ก
โอ้อันเรื่องอันเรื่องอามันแหมอาร์ตเนาะเราไปรำอยู่ไสที่เขาขึ้นไปสิไปตีอ้าย
โยนขวดไปเลยนะ
อยู่อั่น สระแก้วติ
ไม่ใส่ว่ะ
ฟาดขวด
สระแก้วแม่นบ่ที่แบบว่าได้หยุดเล่นเลย
มักเอ้า
คน
ข้อยสิเป็นตัวโกงเดะปีนี้
คนแก่ร้องไห้เพราะแม่ไปจากกรุงเทพเนาะไปนั่งอยู่อุบลน่ะเดชอุดมอะร้องไห้กินยำเลยน่ะกินยำไฟ
นางเอกมัน มันจำกัดพาร์ตเนาะ มันจำกัดคำพูด
ตอน
มันจำกัดอะไรเงี้ย
ตอนลูกมันจะกินยาพิษ
เออ เราก็เล่นแบบมีพี่จินตนาการออกเลยนะ
เอายาพิษไปให้
แบบว่าพี่ไปช่วยคือนางเอกนี่ไปชอบพระเอกมากเลย
ไปให้หน้า หน้าคนอื่น
อืม
พี่ก็ไปช่วย
ลูกมันกินเอง
พี่ก็ไปช่วยทำให้นางเอกแบบสมหวังอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไฟ
แล้วพี่ก็แบบว่าคือพี่ก็แอบรักนางเอกอยู่
ไฟ เอาใหม่
อืม
เออพี่ก็คือนางเอกก็ยอมแบบยอมเอาตัวเข้าแลกเพื่อที่จะให้พี่อ่ะ
ลูกเอา เอาใหม่แล้วเสร็จแล้ว
ช่วย
เออช่วยแล้วทีนี้ก็แตกคอกันจริงๆเลย
มา มาวางแผนเอาเอา
อืม
ก็ดีเลยเนาะ
เอา ไปเป็นเมีย
เราข่อยก็มาเปิดเผยความจริงว่าข่อยได้กับนางได้กับ
อืม
เอาพระเอกมาเป็น
เจ้าแล้วจังซี่นะ
เป็น
เออ
โอรส
เจ้าอาจ
ผลสุดท้ายก็คือผลสุดท้ายก็คือได้กันเองแต่ว่าอันนั้นก็บ่ได้เพราะว่าโปะ
เออ โปะเออ
โลปุ
คือคือข่อยก็สิสินำแก้แค้นเจ้าเดะ
แล้วก็ร้องไห้ด้วยสุดท้าย
ปิดเหม่งไหมเนี่ย
เจ้าก็สิบ่ยอมเดะเจ้าก็สิ
ร้องว่ากินยาฆ่า
พอถ้าข่อยสิเว้าปุ๊บนี่เจ้าต้องหาแนวมาปิดปากข่อยแม่นบ่
อ่ะ ไอ้คุณไสย ทำ
เออเพราะถ้า
เมีย เป็นทำให้
มื้อใดที่แบบว่า
ยาขวดนั้น
มื้อใดที่ข่อยข่อยรู้สึกว่าข่อยอยากเรียกร้องอิหยังกับเจ้าจั่งซี้เออเจ้าก็สิมาน้อมยอยอมนอนนำข่อยเพื่อให้ข่อยปิดความลับไปจั่งซี้นะ
อืม เบ้
เอ
ย
อ
ในกำไรอย่างเดียวแล้วตัวนี้เรื่องนี้แหม่
เออ มันก็สิเป็นโกงทั้งคู่เนาะเออ
อามันไม่โย อามันอามัน
มันก็สิเป็น
มันมันมันสิเป็นแบบหญิงไล่ชายเร็ว
<laughs> เอออีหลีเดะเนาะ
อืม
อิหยังล่ะ <laughs> มีมพะนะ เอาอีหลีเดะแบบเจ้าอาจสิต้องการผลประโยชน์ที่สิแบบอยาก อยากเป็นใหญ่อยากอยากได้ อยากได้ผู้ชายคนนั้นจั่งซี้แหม
จริงๆหนูว่ามันก็ขยับขึ้นมาอีกเจนหนึ่ง
เจ้าเจ้าจ้างข่อยแม้กระทั่งแบบว่า
คือ
จ้างข่อยให้ไปล่อเอาเฮ็ดให้เขาเขามีคู่อยู่แล้วจั่งซี้นะ
อืมอืม
เขาเขาหมายถึงว่าเขาเขาพระเอกอาจจะมีแบบคนที่เขารักอยู่แล้ว
อืม
เจ้าแบบมักเขาหลายแม่นบ่เจ้ามาจ้างข่อยเดะ เจ้ามาจ้างข่อย เพื่อที่สิให้เขาแบบเลิกกันสองคนนั้นเลิกกันเพื่อพระเอกน่ะสิได้มาคบกับเจ้า แล้วเจ้ามื้อหนึ่งอะ เจ้าอะอาจสิแบบว่าได้ไปอยู่กับข่อยสองต่อสองจั่งซี้นะ เออ <laughs> กินวางแผนข่อยมามักบทนี้แท้ว่าซั้นเออ
อืม
ปีหน้าจ้างจ้างเด้อซื้อซื้อ
แต่คอยบอกว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นอะไรที่ท้าทายคือจริงๆบทประมาณเนี้ยต้องเป็นรุ่นใหญ่ที่เล่นแล้วแต่หนูอ่ะเหมือนอายุมากขึ้นเนาะมันก็ต้องเล่นอะไรที่มันแบบ
อืม อืม มันมันมันได้แล้วแหละ
ใช่
มันจริง ๆ มันก็รุ่นนี้เล่นได้
แต่ตะกี้นี่ซ้ำนี่นี่ต้องเป็นนางเอกนางเอกก็ยังเป็นนางเอกอยู่อยู่วันยังค่ำนะคะถ้าวันไหนที่ยังไม่โตพอหรือเก่งไม่พอนี่ก็ไม่สามารถที่จะอัปเกรดตัวเองได้เหมือนเดิม
อืม แล้ววันนี้ แล้ววันนี้พอแต่ข่อยแบบ คือข่อยก็ต้องการผลประโยชน์จากเจ้าคือกันแหม
อืม
เออ แบบเอาไว้ถ้าเรียกร้องจั่งซี้นะ
อืม
แล้วเราก็อาจจะท้องใช่ไหมล่ะ เออ แล้วมื้อใดข่อย มื้อใดเจ้าให้ข่อยบ่ได้ แบบในสิ่งที่ข่อยต้องการข่อยก็สิ
เตี่ยรุนแรงเลยบ่
<laughs> เออ
เออบัดนี้เข้าเจ้าก็สร้างเนาะ
อืมซังข่อยรึซังเจ้า
โย
อืม
วะเรื่องนี้แหม
สร้างเจ้าแล้วเนาะ
โย
ซังเจ้าอยู่เดะ เจ้าก็สิถูกซังอยู่เพราะว่าเจ้าแบบ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แมน
อืม โอ้ย
เออเออมันเข้มข้นดีเด้หนูก็อยากลองอยู่จริงๆอะหนู
ท้าทาย
คือการแสดงอะได้
วางแผนดีๆเด้อบอส
คือพอจะจินตนาการออกแต่ว่าคำพูดอะหนูต้องแบบต้องเรียนต้องฝึกเลยอะ
ต้องแห้ง ต้องเสียงแห้ง
แมน
แต่เป็นแห้ง
แล้วแล้วบางเทื่อแบบมันมันอินเนินบ่ได้จังซี้คำพูดเฮาสิติดแต่แบบว่า
คิดบทยังไงให้เหมือนเรื่องจริงพะนะ
เฮาสิติดแต่มันสิเป็นแบบเรียบเรียบจังซี้นะเพราะเฮาก็เคยแบบ
ไม่ไม่
แบบนั้นมา
คือคือคือในธรรมชาติของคนเนี่ย เวลาเจอเรื่องอะไร
เวลาสู
ที่เห็นคนทะเลาะกัน
อืม
ที่เห็นผีบ้าหรือที่เห็นอหย่างมันเป็นเรื่องเป็นราวคนสนใจแม่นบ่
อืม
การอย่างเช่นที่เราดูข่าวข่าวอหย่างที่มันค่อนข้างที่สิแบบ มีเรื่องมีเล่ากันเนี่ยเราก็สนใจฉะนั้นละครหรือหมอลำนี่ก็คือกันถ้าสิมาเจ้าสิอ่อนหวานไปตลอดเรื่องนี่เขาก็บ่เบิ่งอีกละ
อืม
เออมันก็ต้องมี ดุเดือด เรื่องอามันเนี่ยเอาคนอยู่อีหลีได้จนแจ้ง
แม่น
คือคนอยู่เยอะจนจนถึงสว่าง
เอากินข้าวกัน